ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
มา
อาหารที่จะสอนท่านในวันนี้ผมเนี่ยอยากสอนมานานแสนนานแล้วเหลือเกิน จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องอะไรมากมายเลย ต้มจืด
ครับ
หรือแกงจืดนั่นเอง
อ่า
แต่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ทำแกงจืดแล้วมันไม่อร่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดท่านทำแกงต้มจืดกะหล่ำปีห่อ
อ่า
กะหล่ำปีห่อนะไม่ใช่กะหล่ำปีที่ใส่หมูต่างหากอันนี้ห่อหมูเนี่ยท่านผู้ชมเจ้านี้
ครับ
ผมการันตีท่านได้เลย อันนี้เป็นความส่วนตัวของพวกผมเลยนะ
ครับ
ครับ
เพราะทั้ง4คนเนี่ยผ่านเข้ามาหมดแล้ว ผ่านเข้า
ผ่านหมด
อร่อยจริงๆก็ต้องโดนเขาอะ
จะขึ้นเหนือไป แวะหน่อยกำลังหิว
มันคือสุดยอดเลย นั่นคือข้าวแกงทองพันชั่งสิงห์บุรี
ดัง
ไอ้ดังนะเขาดังจริง ๆ อยู่แล้ว
เขาดักเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาเขาไม่สนใจใคร
ใช่ เขาอยู่ฟากนี้ใช่ไหมเอ้ยไม่เอาไม่เอาไปฟากโน้นอีกอะเออเจออยู่ดี
คือจริงๆเราไม่ต้องแวะก็ได้นะเขาไม่ใช่จุดตกของรถที่รถจะต้องหยุดพอดีแต่เราต้องหยุดเพราะชื่อเขาอะ
ใช่ ต้องหยุด ต้องหยุดเพราะว่าข้าวแกงทองพันชั่งสิงห์บุรีคือสุดยอด
ครับ
ข้าวแกงข้าวอร่อยทุกชนิดแต่วันนี้สิ่งที่เป็นเมนูเด็ดเขาอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้ไปครัวเรือนบ้านท่านจะสุดยอดเลยคือต้มจืดกะหล่ำปลีห่อ
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
ครับผม
สุดจริงๆวันนี้เขามาสอนถึงนี่เลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณคณิตาเยี่ยมศิลป์จากข้าวแกงทองพันชั่งครับ
สิงห์บุรี
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เศรษฐีเมืองสิงห์บุรี
สวยด้วยเห็นไหม
ประเด็นคือเศรษฐีไม่เศรษฐีเนี่ยผมชื่นใจตรงไหนรู้ไหมคุณพูดถูกเศรษฐีแต่มันได้มาจากการทำไง
ครับ
ค่ะ
มันได้มาจากการทำมันได้มาจากการลงแรงลงใจจริงๆทั้งหมดกี่ปีแล้วข้าวแกงทองพันชั่งเนี่ย
ก็เกือบ10 ปีแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมดูนะ แค่เกือบ10 ปี สามีภรรยาคู่หนึ่ง
ค่ะ
ทำชีวิตบุกเบิกมาจากข้าวแกงนะท่านผู้ชมตอนแรกทำทั้งหมดกี่ชนิดจำได้ไหมข้าวแกง
แรกๆก็มีประมาณสัก20 อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่พอเต็มตู้
แค่พอเต็มตู้
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ก็ขึ้นตู้วันหนึ่งประมาณ30-40 อย่าง
40 อย่าง
หมดเร็วด้วยนะ
ค่ะ
ทุกวันแล้วเขารักษาคุณภาพ
ทำเสริมตลอด
รีเสิร์ฟตลอดแต่เขารักษาคุณภาพไงคือถ้ามุดอย่างนี้หมดแล้วจะถ้ามันไม่มีวัตถุดิบมันไม่ได้อย่างใจไม่ทำแล้วอันนี้หมดก็หมดถูกไหมแล้วก็อันโน้นเติมอันนี้เติมก็แล้วแต่วันนี้คือสิ่งสุดยอดที่จะมาเสนอนี่ก็คือสิ่งที่ผมชอบแล้วผมบอกเขาแล้วว่าถ้าเกิดคุณจะทำต้มจืดนะต้องทำให้ได้อย่างนี้
ครับ
เขาทำได้ต้มจืดกะหล่ำปลีห่อ จริงๆแล้วถ้าเราพูดคำว่าข้าวแกงทองพันชั่งพวกเรารู้จักเนี่ยแต่ถ้าจะบอกคนทั่วๆไปอยู่ตรงไหนยังไง
ตอนนี้มีอยู่5 สาขาแล้ว
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
ดักยังไงอะดัก
เมื่อกี้เราดักกันแค่2 สาขาตอนนี้ดัก 5แล้ว
ตรงเขา ไม่เห็นแค่นี้ ก็เยอะ
มันอยู่ตรงไหนบ้างใน5สาขา
ตรงไหนบ้างครับ
ก็มีค่ะขึ้นเหนือ2
ประมาณ
สาขาบนถนนสายเอเชีย
ค่ะ
แล้วก็กลับจากเหนือเข้ากรุงเทพอีก1 สาขา
เห็นไหมล่ะ
เป็น3
ลพบุรีไปพระบาทอีก1 สาขาเป็น 4แล้วก็รังสิตนครนายกคลอง15อีก1
4
สาขา
นั่นเนี่ยอันนี้ง่ายผมแล้วรังสิตนครนายกเนี่ยคลองอะไรนะ
โอ้เข้าใกล้กรุง เข้าใกล้กรุงแล้ว
ของ 15
ของ 15ซื้อดอกซื้อต้นไม้
น่าเอาน่ะใกล้หน่อย ไป
เฮ้ยโอเค
ใช่ซื้อต้นไม้เสร็จแล้วไปกิน
ไปกินทองพันช่าง
หรือว่ากินต้นไม้แล้วค่อยไปซื้อไม่ใช่
ว้าย
ไม่ใช่ครับ
ซื้อต้นไม้แล้วไปกินเพราะฉะนั้นจริงๆวันนี้ท่านผู้ชมดูดีๆเขาจะมาสอนทำต้มจืดกระหล่ำห่อ
ค่ะ
นี่ครับนี่คือเครื่องเขาทั้งหมดที่สาขาไหนครับเนี่ย
อันนี้สาขาที่ขาเข้ากรุงเทพค่ะ
ขาเข้ากรุงเทพนะครับเริ่มต้นจาก
การต้มเตรียมกะหล่ำนะคะก็จะต้มน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะเพื่อให้คงความสดของตัวใบกะหล่ำจากนั้นจะควานไส้ออกที่ควานไส้ออกคือว่าเวลาต้มเนี่ยกะหล่ำไส้ในมันจะสุกช้าเวลาต้มเราก็จะเอาไส้ในเนี่ยคว่ำลงก่อนนะคะจากนั้นพอสุกแล้วเนี่ยเราก็จะพลิกเอาอีกด้านหนึ่งลง
ไม่กี่นาทีประมาณ
มันจะประมาณสัก10 นาทีได้ค่ะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมกระบวนการนี้ประมาณ10 นาที
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วใบมันก็จะลอกออกได้ง่ายก็จะเอาใบด้านนอกออกก่อนแล้วก็ไปน็อกในน้ำแข็งเพื่อคงความสดแล้วก็สีสวยของกะหล่ำ
เนี่ยเห็นไหมฮะต้องน็อกน้ำแข็งด้วยนะท่านผู้ชม
นะคะ จากนั้นเราก็จะมาใช้มีดเนี่ยฝานไอ้ตรงแกนกลางที่แข็งๆออกเพื่อง่ายต่อการห่อเวลาที่เราเอาหมูไปห่อ
ครับ
นะคะจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการเตรียมน้ำซุปก็เอา
พริกไทย
พริกไทยนะคะรากผักช
เท่าไหร่
รากผักชีประมาณ 3-4 ต้นนะคะเม็ดพริกไทยก็หยิบกำมือหนึ่งแล้วก็กระเทียมก็ประมาณกำมือหนึ่งเหมือนกันทุกอย่างก็เอามาตำโขลกรวมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ
ครับ
จากนั้นก็เอามาพักเตรียมไว้ ขั้นตอนของการทำน้ำซุปเนี่ยเราก็จะใส่กระดูกหมูเนี่ยให้เดือดไปพร้อมๆกับน้ำ จากนั้นก็เอาเครื่องเทศที่เราเตรียมตำไว้เมื่อกี้ผสมลงไปในน้ำซุปนะคะผสมเกลือ
ใส่ลงไป กระดูกหมูคุณใส่สักเท่าไหร่เมื่อกี้
ประมาณสัก1 กิโลค่ะค่ะแล้วก็
1 กิโลแล้วก็ใส่เกลือไปแค่ช้อนหนึ่งนะซีอิ๊วขาวเท่าไหร่
ใช่ค่ะซีอิ๊วขาวประมาณ1 ช้อนโต๊ะ
เหมือนกัน
ค่ะแล้วก็ต้มเคี่ยวไปประมาณ1 ชั่วโมงจนเนื้อหมูที่ซี่โครงเนี่ยเปื่อยระหว่างที่เราต้มเนี่ยก็จะมีการช้อนฟองออกตลอดเวลา
หมั่นช้อนทิ้งตลอดเวลา
ใช่เพื่อให้น้ำซุปเนี่ยมีความใสจะได้ไม่ขุ่นนะคะ
ครับ
จากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการเตรียมไส้ของกะหล่ำปีที่เราจะห่อก็คือใช้หมูสับเราจะใช้ส่วนของเนื้อปั้นหลังซึ่งมันจะนุ่มนะคะผสมซีอิ๊วขาว
ครับ
แล้วก็เครื่องเทศ3สหายที่เราเตรียมไว้เมื่อตะกี้คลุกเคล้ารวมกันจนเป็นเนื้อเดียว
ครับ หมูนี่ใช้กี่กิโลตอนนี้
หมูนี่ก็ประมาณ1 กิโลเหมือนกันค่ะ
กิโลเหมือนกันโอเคกับเครื่องเทศเมื่อกี้
ใช่ค่ะผสมรวมกัน
คราวนี้เมื่อผสมเข้ารวมได้เสร็จจึงเอามา
เอามาห่อด้วยกะหล่ำปีที่เราเตรียมไว้เมื่อตะกี้นี้พับไปพับมาให้สวยงาม
ห่อ ครับ
อย่างนี้นะคะ
นี่คนนี้ที่ห่อนี่ห่อประจำเลย
ห่อประจำเลยค่ะ
เพราะว่าเราให้ยากินไว้นะครับ ไม่ทำอะไรวันๆห่ออย่างเดียวนี่แหละครับ
ห่ออย่างเดียวค่ะค่ะ
นี่แหละครับ
ก็จะออกมาสวยงามแบบนี้จากนั้น
เนี่ยแล้วเขาห่อสวยจริงๆ
ห่อเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำซุปที่เราทำไว้เมื่อสักครู่แล้วก็ต้มเคี่ยวประมาณ15
ครับครับ
นาทีปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำ ซีอิ๊วขาวเมื่อสักครู่นี้ก็จะออกมาเป็นต้มกะหล่ำปีห่อแบบนี้ค่ะ
แบบนี้เลยเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ต้มจืดกะหล่ำปลีห่อครับ คือเวลาที่เธออธิบายอะไรนะน่าฟังมาก
ฮะ
คือมันละเอียดแล้วก็รอบคอบและชัดเจนเราเคยพูดถึงว่าสามเกลอเนี่ยเราเห็นคนพูดถึงอะไรอยู่บ่อยๆแต่มันมีไม่กี่คนที่พูดและทำให้ท่านผู้ชมไปทำสามเกลอได้จริงๆนะ เวลาที่เธอพูดเธอบอกว่าเอา
หยิบ
หยิบเนี่ยหนึ่งกำมือผมชอบมากอ่ะ
ไม่ต้องไปบอกกี่กรัมเอาประมาณเอาหยิบเอา
มัน ชัดเลย
มันฟังง่ายๆแต่เข้าใจง่ายด้วย
ใช่อ๋อนี่ว่าผมโง่เหรอฟังง่ายๆ
อ๋อไม่
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋อนี่มัน
คุณครับ
ไม่
เฮ้ยอะไร
เมื่อกี้คุณยังชมเขาอยู่เลยว่าเขา
อ๋อเหรอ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 อ๋อ
ก็ดีอยู่แล้วหมายถึงคนทั่วไปอะค่ะไม่ต้องมีกิโลมีอะไรมาชั่งก็แค่หยิบมือหนึ่งแบบไทยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ เออ ใช่ไหม ใช่ไหมก็คือจริงๆแล้วก็พริกไทยหยิบมือหนึ่ง
ใช่
นะครับแล้ว
กระเทียม
เทียมก็หนึ่งหยิบ
กระเทียม
หยิบมือหนึ่ง
มือ
แล้วก็รากผักชี
แล้วก็สี่สามสี่ต้น
หยิบมือแล้วเวลาจะใส่เกลือก็หยิบมือหนึ่งอ๋อไม่ใช่
ว้าย
เกินไปค่ะ
เข็ม
เค็ม
เกลือประมาณ1ช้อนชา
ปี
หนึ่งช้อนชาพอหนึ่งช้อนชาพอนะครับแล้วก็ทำวิธีการไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้และจำไว้อย่างทำแกงจืดนะท่านผู้ชมทำแกงจืดนะ
พอ
มันต้องออกรสเค็มนำนะ ฟังดีๆนะแกงจืดมันต้องเค็มนำไม่ใช่ว่าแกงจืดแล้วหวานนำนะ
ไม่บางคนไปใส่น้ำตาล
โอ้ยไม่ได้นี่ไม่มีเลยนะ
ไม่มี
น้ำตาลไม่มีน้ำตาลไม่มีเพราะอะไรเพราะที่ร้านไม่มี
เพราะ
ไม่มี
น้ำตาล
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่มีตังค์ซื้อไม่มีตังค์
มันต้องไม่ใส่มัน
อ๋อไม่มีตังค์
ซื้อ
ไม่ใส่
ซื้อไม่มี
มันหวานผักค่ะ
หวานผัก
มัน
มันหวานจากกระตัวกะหล่ำปีอยู่แล้วค่ะแล้วก็หวานจากน้ำซุปต้มกระดูกที่เราทำอยู่แล้วด้วย
กับหวานน้ำซุปกระดูก
เห็นไหม
ไม่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาล
ไม่มีความจำเป็นเลยอย่างนี้ work กว่า
ค่ะ
เวลากินกับข้าวสวยร้อนๆนะเวลาเขาสั่งเนี่ยเมนูนี้เขาสั่งเวลาเขาสั่งเขากินอะไรกันส่วนใหญ่
ใช่ ก็กินกับข้าวแล้วก็แกงทั่วๆไปในร้านเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นตัวแบบน้ำซุปเวลาไ
เหรอ
ตั้งกองกลาง
ว้ซด
เหรอ
ว่าง่ายๆ
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
พี่เราต้องคนข้างล่างไหมไม่ต้อง
ไม่จำเป็นเดี๋ยวไปทำของเขาพังอีก
โอ้ครับ
นะฮะ
โอ้โหดูดิ
ขออีกนิดนึงน้ำ
น้ำเนี่ยโอ้
น้ำ
เยอะ
โห
เยอะๆนะ
ๆ
นี่
เยอะนะเยอะ
อ้าวไปซะแล้ว
ไปเลยครับไปซะแล้วครับผม
เอาไป
กระดูกหมูกระดูกหมูฮะ
เชิญฮะคุณนะฮะเชิญ
โอ้โห ตายแล้ว
อ้าว เอาไปสักสองฟอง
เดี๋ยวเวลาทานโทษนะอย่างมื้อที่ต่างเวลาเราขายจริงนี่มันได้สักกี่อันเนี่ยกรัมเนี่ยหนึ่งถ้วยหนึ่งจานสองอันหรือสามอันหรือยังไง
ถ้วยหนึ่งเหรอคะ
เขาขายเป็นชามที่นี่
โอ้หลายชิ้นค่ะขายเป็นโถ
หลายชิ้น
ขายเป็นโถ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ไปนึ่งในเตาร้อนๆนะคะ
ชาม
อ๋อเรานึ่งรอไว้ในซึ้งเลยใช่ไหมอ๋อ
เพราะว่าเวลากินมันต้องใช่เวลากินต้องกินร้อนๆถึงจะอร่อย
เออใช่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 
ก็ที่ร้านถึงไม่มีหลังคาเลยครับ
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไอ้นี่ร้อนนะไม่ใช่ร้านร้อนนะไม่ใช่นะฮะ
ครับผม
ไม่ใช่นะฮะ ผมต้องข้าวเอ้ยคุณผมจำคุณได้ไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ
เอาเลยฮะ
ท่านผู้ชมนี่คนนี้เขากินแกงจืดนะเขาจะใส่ข้าวเขาจะใส่ข้าวลงไปใช่ป่ะใช่ป่ะ
เขาต้องใส่ลงไป เป็นข้าวต้ม
ใช่ใช่
ของคุณจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
พอแล้วครับอ่ะ
นี่เขาจะใส่อย่างนี้แต่ของผมไม่ใช่ผมเนี่ยคือ เป็นผู้ดีมาก เจ้าคุณแม่ไม่ยอมเลยให้ทำฝั่งครับจริงๆ
ซึ่งในความเป็นจริงก็คือเคยเอาข้าวใส่แล้วโดนแม่ดุ
<laughs> ไม่ได้โดนดุนะฮะ
ครับผม
โดนตบกระจายฮะโดนตบกระจาย
โดน นี่เป็นก้อนเลยคุณผู้ชมดูเนี่ย
เนี่ยดูดิ
นี่คือกะหล่ำปีที่เขาห่อไว้
หนูอยากให้นั่นแหละเคี้ยวไปเคี้ยวพี่ เคี้ยวไปเคี้ยวไป
ร้อน
อร่อยมากเลยอะ
น้ำซุปอร่อยมาก
นั่นไงเห็น
ค่ะ
ผมว่าน้ำซุปอะชนะเลยเพราะน้ำซุป
ไหมยัง
เขาค่อยๆเอา รสชาติของทุกอย่างออกมารสกระดูกหมูที่ใส่ไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็รสกระหล่ำปลี นะครับ
ถึง เฮ้ยคุณต้องใส่ข้าวด้วยคุณเชื่อผม
ได้ครับ
มันคืออะไรที่รู้ไหมว่าร้านนี้ถ้าไปนะแล้วว่า เจ้าของร้านไม่รู้นี่ผมพูดกับคุณตรงๆเลยนะเจ้าของร้านไม่ได้มีคุณผู้หญิงคนเดียวนะมีคุณผู้ชายที่นั่งอยู่นะนี่สามี
นี่ ครับ
สามีค่ะ
สามีครับ
นี่นะ นี่ครับสวัสดีนิดนึงนะครับเนี่ย ผมอยากจะบอกคุณทั้งสองคนให้รู้เลยนะ นี่พูดแล้วคุณผมขนลุกจริงๆนะ
ขนลุก
เห็นไหมผมไปห้องน้ำก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ใช่
ยาย พูดเลยพูดเลยฮะเวลาน้อย
ขนลุกเรื่องรสชาติเขา
คือผมผ่านหรือคนของผมผ่านเนี่ยผมให้ไปซื้อตลอดเลย แต่ผมไม่กล้าลงไปเองเพราะพวกคุณนิสัยดีเกินเหตุถ้าผมลงไปผมไปกินไม่เก็บตังค์
ก็จะเก็บตังค์
ไม่เก็บตังค์ไม่เก็บตังค์ไม่เป็นไรพี่ต้อยไม่เป็นไรผมทนไม่ไหวเพราะว่าผม
มีตังค์
รวยมากผมรวยผมมีตังค์ผมมีอ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อันนี้ไม่ต้อง
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย
น้ำซุปอร่อย
คุณพอกินกับข้าวรสเปลี่ยนนะคุณผู้ชม
แล้วที่คุณโก๊ะตี๋มาพยายามกระซิบผมไม่ต้องกระซิบบอกคนได้เลยตรงๆเวลากัดไอ้เนี่ยเขา
เชงเชง
คืออยากจะบอกว่า
พูดดีมากเลย
น้ำซุปเนี่ยอร่อยอยู่แล้วคุณผู้ชมแต่ว่าพอกัดกระหล่ำเข้าไปแล้วเคี้ยวหมูที่อยู่ข้างในค
เดุ็ดมาก
ณจะได้อีกรสชาติและอีกบรรยากาศหนึ่ง มันขึ้นจมูกแล้วแบบว่ามันหอมหอมสามเกลอนะครับมันอบอวนกับหมูสับนะครับที่เขาใส่เข้าไปข้างในนะครับ
เออ ใช่
อร่อยจริงๆเพราะฉะนั้น
เฮ้ย
ข้าวแกงทองพันชั่ง
อันนั่นไงเห็นหรือยังอ่ะ
จังหวัดสิงห์บุรีรับจากหนูไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
นี่ไงเห็นหรือยังอ่ะเชื่อยัง
ยินดีด้วย หม้อนี้หมดแน่
เชื่อคำว่าอร่อยแล้วหรือยังนี่ผม
ไม่
ไม่ไหวจริงๆแล้วผมไปก่อนเลย
ไม่ได้ปวดท้องครับ
นะ นะ
ผมชอบ
จริงๆแล้วเอาตรงๆนะคุณผู้ชมก่อนเข้ารายการเนี่ยหนูชิมกับพี่อ๊อ
โอ้โห เออ อืม
แล้วถามว่าน้ำซุปอร่อยไหมก็ ตอบตรงๆว่าอร่อย
อร่อย
แต่ถามว่าถึง10 คะแนนไหม
ไม่
ยัง
หนูก็บอกเลยว่าก็ยังไม่ถึงก็อร่อยน้ำซุปอร่อยแบบนี้ก็มีเยอะแยะทั่วไป
อืม
แต่พอกัดหมูในกระหล่ำแล้วคุณผู้ชมต้องแวะ
โอ้โห
ข้าวแกงทองพันชั่งต้องสั่งเมนูนี้จริงๆ
ครับ
คือมันเป็นความลงตัวจริงๆท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างที่เขาพูดสามเกลอข้างในในหมูตัวนี้มันอร่อยพอดีเป๊ะๆเลย
ครับ
มันเป็นความชื่นชมจริงๆแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณคณิตา ขอขอบคุณร้านข้าวแกงทองพันชั่งสิงห์บุรีจริงๆตอนนี้ไม่ใช่สิงห์บุรีเลยนะฮะ
ครับ ไปลพบุรีแล้วไปนครนายก
ต่อเผลอต่อไปในอนาคตจะเป็นข้าวแกงทองพันชั่งเชียงราย
ใช่
เด
นะฮะ
ไม่สมุทรสงครามต้องมี 1,000,000%
ี๋ยวน่าจะมีแน่ๆ ทองพันช่างกรุงเทพเดี๋ยวค่อยดูเนี่ย
ทางออก เขามีทางออก
เขามาแน่ๆ
เออ
ทุกๆถนน
แนะนำฮะให้ใช้ชื่อนี้ชื่อเดียวเลย ทองพันร้านข้าวแกงทองพันชั่งไทยแลนด์
โอ้โหเด็ดเด็ดเด็ดขอบคุณที่ผู้ชมที่ตามชมรายการเรานะฮะเวลาหมดลงไปแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยแถวนี้ไปที่เลี่ยงเมืองนนท์
เลี่ยงเมืองนนท์
นี่ไหม
ไอ้นี่เขาอร่อยมากเลย
หนังปลาหนังปลา
อร่อยท่านผู้ชมอร่อยจริงๆฮะ
ร้านนี้ดีทุกอย่างเบื่อจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ
อะไร
ให้เกี๊ยวหนูเยอะจริงเชียว
ปลาเนื้ออ่อนทอดสมุนไพรครับ
เสน่ห์ของเขาคือไม่ใช่ว่าอร่อยแปลกประหลาดนะแต่มันพอดีเป๊ะ
ฝีมือนี่คือสุดๆจริงๆ
อร่อยไม่ซับซ้อนและอร่อยเข้าใจง่าย
เด็ดมากอร่อยมากวันนี้เอามาฝากใคร
เอามาฝากทุกท่านเลยนะ
ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้เรื่อง
ตรงนี้
ชี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้